สวัสดีครับน็อตจาก AG Car ครับ มาเจอผมก็ต้องได้เห็นรถสวยๆสำหรับคันนี้ครับผมบอกได้เลยครับว่าเป็นรถที่ทุกคนน่าจะชอบ แล้วก็เห็นในภาพยนตร์หลายๆเรื่อง Celebrity แล้วดาราหลายคนนี่นิยมใช้กันมาก สามารถใช้เป็นรถ Daily ได้เลยครับ วันนี้ก็มาอยู่กับตัวเจ้า Audi R8 ตัว Performance ครับสำหรับเจ้าตัวเครื่อง Audi คันนี้ขนาด 5.0 ลิตรครับ เป็นเครื่องแบบ NA 612 แรงม้า0ถึง100 ภายใน 3.1 วินาที ความเร็วสูงสุดที่ 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนคันนี้ครับมาด้วยสี Camaro Grey ไฟหน้าแบบ LED พร้อมกับ Daytime Running Light แล้วก็ยังมีชุดแต่งรมดำรอบคันตรงโลโก้หน้า แล้วก็กระจกมองข้างนะส่วนสปอยเลอร์ด้านหลังเป็นสปอยเลอร์คาร์บอนไฟเบอร์เพิ่มลุคให้เป็นรถสปอร์ตเข้าไปอีก เดี๋ยวถัดไปที่ล้อครับเป็นขนาด 20 นิ้วครับ หน้าหลังพร้อมกับเบรกเซรามิก เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ จะเป็นเบาะแดงเป็น Espresso Red ครับ เป็นหนัง Nappa แท้หลังคา Alcantara พร้อมลาย Diamond Stitching หน้าจอตรงคนขับก็จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอล 100%นะครับ ก็เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็เทคโนโลยีเยอะเข้าไปอีกครับผม เครื่องเสียง B&O High End จากเดนมาร์กให้เสียงทุกมิติ คันนี้ตกแต่งแบบเรียบง่ายสไตล์ Audi เน้น performance มีระบบอำนวยความสะดวก มีเซ็นเซอร์รอบคัน แล้วก็มีระบบ Cruise Control สำหรับเจ้า Audi คันนี้บอกเลยว่าออปชั่นล้นๆ มีเพียงไม่กี่คันในไทย สามารถขับเป็น Daily Drive ได้ด้วยนะครับ ในราคาเพียงแค่ 15 ล้าน9แสนบาทครับ จากราคาปกติที่ 17 ล้าน9แสนบาทสำหรับคนที่สนใจเจ้า Audi คันนี้ก็สามารถเข้ามาได้ที่โชว์รูม AG Car ตรงถนนพระราม 9 นะสำหรับวันนี้ผมได้นำเสนอเจ้า Audi R8 ให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะมีรถเด็ดๆคันไหนมาเสนอครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ รับรองเด็ดแน่นอนครับ สวัสดีครับ